สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันที่ 14 มีนาคมนะครับเนาะ 2568 วันนี้เราก็ไปรับสมาชิกมาใหม่นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นหมูดำเบิร์กเชียร์นะครับ ตัวนี้ตัวก่อนนะครับเนาะ ตัวนี้ตัวหลัง อายุเท่ากันครับ เกิดวันที่ 25 มกรา ตัวนี้ก็ 25 มกรานะครับ ไปรับเพิ่นมาใหม่นะครับ จากพี่เฟซเพิ่นพี่โก้อรไทยฟาร์มนะครับเนาะ อันนี้เอาน้ำให้เพิ่น มันฮ้อนนะครับ เอาน้ำให้เพิ่นเล่น อากาศร้อน เพิ่นก็ได้เล่นน้ำนะครับ เพิ่งให้อาหารเสร็จ สมาชิกใหม่ทั้งหมดครับ สี่ตัว เบิร์กเชียร์สอง แฮมเชียร์ผสมเบิร์กเชียร์หนึ่งครับ แล้วก็ดูร็อก 101 ครับผม ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ